ขอบคุณรอมาดับนะแม่
โอ้ยขับมาทำไม
มันยันรถมานั้น ไปโทษรถดับเพลิงหรอบอก ปิดกั้นนะโอ้เฮา ปิด
ปิดฝาปิดฝา
ปิดไหมลูก ตำรวจเลยแค่ยังอยู่ตำรวจเลย ตำรวจก็เห็นบ่คือบ่เอิ้นมา ตำรวจใจยิงสูวะ มันเกิดจากไหนวะ
แม่ไปชี้ให้น้องเขาก่อน
ยังบ่ทันได้ตักมันสุดเลย รถดับเพลิงก็นานมาก
อย่ามาก
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเพิ่งเห็นอ่ะ พี่บอกว่าพี่เห็นปะ
โอ้ยมันใหม่มากในทางเลย
พอพี่ไม่เห็น
มันทำไม มันร้อนหรือเปล่า
โอ้กลัวมันร้อนมันเลยตะคุ อันนี้ก็ใช่เหรอลูกอันนี้ใช่ไหมเชิญเชิญเข้าไปเจ้าค่ะอันนี้ใช่ลูก น้อง อันนี้ใช่ไหมคะ
น่ากลัวมากพี่ปิ๊กกลัวรถระเบิดมาก ไม่รู้เหมือนกันพี่ปิ๊กมันไม่ฟางครับ รถอันนี้ไฟไหม้รถขนฟางนะครับอยู่ตรงวงเวียนนาว่า
อันนั้นใช้ยางที่ใกล้พระเจ้าไม่ยากพระเจ้าไม่ได้มากว่ะ พี่กินเอาไหมเอาไหมพี่อะกลัวงอกอ่ะ ไม่ได้หาไหมยังสารนั้นหาซีกระดูกกระเดะอยู่ขนาดไปป่านมันไหลมาหอดหมด มาเลยบอกรถดับเพลิง
รถดับเพลิงมาแล้ว ไฟไหม้รถขนฟางครับ ที่หน้าร้านครับผม ไม่มีใครเป็นอะไรครับ
ไม่เห็นแล้วว่ารถดับเพลิงมา อันนั้นว่าสีดำเลย สีดำเลย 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 สีดำเลย
ไม่มีใครเป็นอะไรครับ ไหม้รถขนฟาง ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
อันนั้นอ่ะ อันข้างบน
เรายานรถเราระเบิดเรายังไปขับรถมานะไปลุกนะ มันนานไหนหรอกมันเพียงมันหนา เป็นยังแล้วก็ขับไปแค่ตามน้ำไปหลังรถนะ
เดี๋ยวให้พี่หนึ่งก็มา
โอ้เราขับมาแล้ว ทีนี้มันลุกแหงเรากระยานเราก็เล่นออกที่จริงแล้วขับออกมาอีกอะไรเพราะตอนนั้นมันล่ามจะรถเลย มันไปอยู่บอกเลย อยู่หันมันแหกค่ะ ลูกแม่ฟันมัน มันหล่น คนมันหล่นธรรมดา
ใช่มันคิดอย่างบ่พอ
วันแห้งมันลามมาหาไปที่ย่านรถที่ระเบิดป่านี่
แม่ยานรถเรายานรถระเบิด
ยังดีนะรถมันยังตกรถ
ว่าขันรถแล้ว
เอาอีแม่มันยังคว่ำอยู่เนี่ยนั่น
เดี๋ยวมา